สวัสดีค่ะ ฌาเมล์ ชาแนล ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาตุ๋นนี่ค่ะ หางวัวค่ะ หางวัวมาตุ๋นกับมะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ นี่ก็ มีกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีใบกะวานค่ะ มีกระใบกะวานนะคะ มานี่ค่ะ ผัดกระเทียมนะคะ ผัดไปค่ะ แล้วเราก็เอา หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ผัดไปนะคะ ผัดให้หอมค่ะ เหล้าขาวหนึ่งฝาค่ะ เหล้าจีนค่ะ หนึ่งฝาเทลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปใส่นี่ค่ะ ซอสแม็กกี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ซอสหอยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่
ไทดำนะคะ
ใบกะวานไปสองใบค่ะ แล้วเราก็จะเอาผัก ต่างๆลงไปเลยค่ะ เอาผักต่างๆลงไปเลยค่ะ ลงไปให้หมดเลยค่ะ ต้นหอมด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราจะตุ๋นเป็นเวลาห้าชั่วโมงนะคะ จะตุ๋นแบบนี้ไปห้าชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนเราตุ๋นเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ตุ๋นมาได้สองชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ กำลัง ต้องตุ๋นไปอีกสามชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อทุกอย่างมันเข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ไปได้สองชั่วโมงแล้วค่ะ สีสันสวยไหมคะ ตุ๋นเนื้อหางวัวค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมให้ครบห้าชั่วโมงแล้วเราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตุ๋นมาก็ได้ สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะมาดูกันนะคะว่า เนื้อหางวัวจะเป็นยังไงค่ะ ตุ๋นหางวัวจะเป็นยังไงคะ ตอนนี้ก็สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดือดผุดๆนะคะ สี่ชั่วโมงแล้วค่ะ เนื้อหางวัวนี่ค่ะ ตอนนี้ตุ๋นมาได้ สี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เหลืออีกนิดก็จะได้ที่แล้วค่ะ ดูค่ะ กำลังเดือดปุดต้องเอาให้น้ำแห้งเลยนะคะเอาน้ำแห้งให้เหลือกับให้เหลือกับเนื้อเนื้อมะเขือเทศกับเนื้อ ผักเลยนะคะ เอาให้ แห้งเลยค่ะ แล้วจะออกมาสวยงามและสีสันก็จะน่า สีสันสวยและจะน่าอร่อยมากเลยนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ เข้าเนื้อเข้า ซุปทุกอย่างจะอร่อยค่ะ ดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อีก หน่อยนึงก็จะได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะแห้งแล้วค่ะน้ำ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ตอนนี้ก็สี่ชั่วโมงครึ่งมาแล้วค่ะ เหลืออีก แป๊บหนึ่งน้ำแห้งเราก็จะได้ที่แล้วค่ะ กินกับข้าวสวยก็อร่อย กินกับบะหมี่เส้นหมี่ก็อร่อยนะคะ เป็นอาหาร นี่ค่ะ เนื้อ เนื้อหางวัวก็จะนิ่มๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้นิ่ม ได้ที่แล้วค่ะ แต่ก็รอให้น้ำ น้ำนี้มันแห้งแล้วค่ะ รอให้น้ำแห้งสักแป๊บหนึ่งก็แห้งแล้วค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง ตุ๋นไปไฟไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นไปจน ครบจำนวนเวลา เวลาห้าชั่วโมงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ เป็น ราดกับน้ำเส้นหมี่สปาเกตตี้ก็สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ อีกแป๊บนึงก็จะได้ที่แล้วค่ะ เปิดไฟอ่อนๆไปนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบเวลานะคะ ดู ว่า เครื่องมันแห้งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้แล้วนะคะ สวยงามค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวรอ ตุ๋นเสร็จเราก็จะมาดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อ้าวหนู อย่าลืมทำทานกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืม กดติดตามฌาเมลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ฌาเมลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ